นี่เขาเรียกปลาหนวดพราหมณ์ เอ้า ติดปากมาหน่อยเดียว ดูดูลึกเอ้ย ปลาแล้วก็วัดเต็มที่เลย อยู่ไหม หนักอยู่ ถ้ากุ้งก็กุ้งตัวนิดเดียว ตัว เป็นปลา นี่เขาเรียกปลาหนวดพราหมณ์ เอ้า ติดปากมาหน่อยเดียว ปล่อยไป น้องตัวน้อยนิด เขาจะมีจุดเด่นก็คือจะมีหนวดที่ยาวแบบ ยาวมากเลย จะได้บ่อย เห็นนะ ตัวน้องก็จะไม่ใหญ่หรอก โอเค ปล่อยน้องไป อุ๊ย ไปลูก นี่ปลาหนวดพราหมณ์ หนวดยาวยาว